สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การใช้ class configure เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้บทบทที่แล้วคือ write นะครับ บทนี้จะเป็น read ก็คือ จะสอนวิธีการอ่านค่า config นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แน่นอนว่ามันต้องไม่ได้อยู่ใน config แน่นอน มันต้องอยู่ใน controller นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างเราจะต้องผ่าน controller นะครับ ผมใช้ สร้างใหม่แล้วกัน เป็น read config underscore controller เอาเป็น เอ่อ test config ดีกว่า เพราะเราต้องรออีกหลายฟังก์ชัน นะครับ สร้างคลาสขึ้นมา ที่ชื่อ test config controller extend app controller นะครับ ตัวนี้ก็ ให้เป็นค่าว่างไว้ก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับโมเดลนะครับ ตัวแปรตัวนี้ index นะ index ก็ เป็นฟังก์ชัน default ที่จะต้องวิ่งมาก่อนนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ ให้เยอะมากมายนะครับ ก็คือเมื่อเราเรียก controller ที่ชื่อนี้แล้ว มันก็จะเข้ามาฟังก์ชันนี้เลย นะครับ ทีนี้ วิธีการเรียกนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ configure เปลี่ยนจาก write นะครับ เป็น read ทีนี้ ของเรามีอะไรกันบ้าง เราจะมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เราก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับ ก็คือ cake พี เอช พี อันนี้คือแบบที่หนึ่ง อันนี้คือแบบที่หนึ่ง นี่แบบที่สอง นี่คือแบบที่สามนะครับ อืม อืม นี่คือแบบที่ไม่ได้เป็น array นะครับ นี่คือแบบที่ใช้ array นี่คือแบบที่ ระบุไปเลย เป็น array เหมือนกันแต่ระบุเป็นชื่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มีสามแบบ เราจะเรียกทั้งสามแบบเลย Cake พี เอช พี นะครับ ก็ echo มาเลย แล้วก็ให้มันอย่าพึ่ง render นะครับ Cake เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ auto นะครับ เป็น framework ที่ค่อนข้างจะ auto คืออัตโนมัติอัตโนมัติหมดเลยนะครับ เราก็หยุด render view ก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่หยุด render เราต้องสร้าง view ในนี้นะครับ เราต้องสร้าง action ที่ชื่อนี้ในใน view นะครับ ทีนี้ controller จะอยู่ในบทถัดไปนะครับ ก็คือยังยังไม่ต้องตกใจตอนนี้คือให้เรารู้ว่า configure read เนี่ย จะรู้ว่าเรียกใช้ยังไง วิธีการเรียกใช้มันต้องใช้ controller อยู่แล้วครับ ไม่ต้องตกใจ ทีนี้ เข้าไปที่ localhost cake พี เอช พี นะครับ อ่า ใช้ได้หมดแล้วทุกอย่าง ทีนี้ ชื่อฟังก์ชัน test config test config test config อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะได้ค่าเป็น array มา เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้ชื่อเหมือนกัน มันก็เลยเอาตัวล่าสุดนะครับ ที่ถูกเขียนก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เป็น cake name เอาเป็น เค้กแล้วกัน hello แล้วกัน ตัวนี้ อ่า แน่นอนว่ามันก็ยังไปเรียกตัวนี้อยู่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวแปรตรงนี้นะครับ ก็เป็นเค้กก็จะ hello มันจะไม่ใช่ array แล้ว ก็คือตัวนี้ คือมันคือตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น ถ้าเกิดชื่อเหมือนกัน มันจะนับตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ นี่คือตัวแบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ เค้กเหมือนกันเอางี้ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เป็นเค้กเดี๋ยวนะครับผมขอลองอ่านั่นไง ไม่ใช่แล้ว เป็น framework แล้วกัน จะได้ไม่ซ้ำกัน จะได้ไม่ต้องชนกันนะ Cake พี เอช พี อ่า ไม่ชนกันแล้วทีนี้ Hello Hello อ่าทำไมมันสองครั้ง เพราะว่า อ๋อ มีตัวนี้เข้ามานะครับ อันนี้คือแบบแรก แบบแรกก็คือ ตัวนี้นะครับ แบบตัวเดียวไม่มี array ประกอบนะครับ ทีนี้ ต่อมาคือแบบที่สองก็คือที่ชื่อว่า cake แล้วก็ พี เอช พี ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ cake ก็จะเป็น array นะครับ array นะครับ มันจะไม่เห็นแน่ๆ เราต้องใช้ print r นะครับโอ้ ขอขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็น echo br อืมแบบที่สองจะเป็นช่อง array แบบนี้นะครับ ที่เป็น key แล้วก็ต้องใช้เราเราต้องระบุ key version อย่างนี้ลงไปนะครับ วิธีใช้ก็คือ dot name ไม่ใช่ version นะครับ version ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับคนละอัน เราเปลี่ยนชื่อแล้ว นี่คือการเรียกใช้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ระบุ key มันก็จะออกมาเป็น array นะครับ แต่ถ้าเราระบุ key เนี่ย ก็ echo ได้เลยนะครับ อาจจะเป็น configure cake php short name short name short name อืม ยังไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ <laughs> คอมเมนต์ดีกว่า สมมุติว่าเรารู้แล้วว่า key นี้มัน key อะไร เราก็ dot เข้าไปเลยนะครับ นี่คือการเรียกใช้ config แบบเป็น array ที่เป็น key นะครับ ก็คือแบบนี้อันที่สามลองดูซิจะเป็น array หรือเปล่า เป็น array นะครับ เห็นไหมฮะ ความหมายเดียวกันเลย สองตัวนี้ เพียงแต่ว่ารูปแบบการ insert ข้อมูล หรือว่าการเพิ่มค่าในตัวแปรต่างกัน ก็คือตัวนี้ก็เป็น array นั่นแหละ array ที่มี key ที่ชื่อว่า name กับ version ตัวนี้ก็เป็น array เหมือนกัน ที่มี key ที่เป็น version กับ short name เพราะฉะนั้น สองอันนี้ไม่ต่างกันครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบการสร้างไม่เหมือนกัน แต่วิธีการใช้เหมือนกันกับอันที่สองเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเราต้อง dot เข้าไป Framework name แบบนี้ ก็จะเป็น cake P H P นะครับ ครับในบทนี้ก็เป็นส่วนของฟังก์ชัน read นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ